เออ
เอ้าเอ้า อ่าเตอเป็นจังได
คนหลายเลยเนาะ
คนหลายเนาะ
โดย
มีคนถือเค้กพี่น้องให้เค้กจน
เอ่อแต่ว่าบ่มีเค้กเนาะพี่น้องแต่ว่าเอาเป็นผูกแขนเอาเนาะ
โอเคเนาะ
โดย
ว่าแล้วก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเฮามาหยังเด้มื้อนี้เนาะ
มื้อนี้อ่ามาวันเกิดอ่าของอ่าลูกของไอเตียงเพิ่นเนาะพี่น้องชื่อหยังก็น้องบิวบ่
เอ่อ นี่บิวตี้
อิหยังก็
บิวตี้
ยูรี่เหรอ
บิวตี้
ยูรี่
บิวตี้
บ่
อ่า
พี่นะ
เอาพี่น้องเอ้ยเอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องพบพ่อกับบ่จิตและก็ทางอานาน้องมีนาคือเก่าเนาะ
โดยเนาะพี่น้องหลังจากมาแต่โรงหมอโรงพยาบาล
อ่าเป็นจังไดแค่นี้แหละ
เพราะว่า มันมันแบบมันเมื่อยเนาะพี่น้องเมื่อยแล้วก็อ่าแบบหากนำแน่เนาะคิดว่าจะมีน้องแต่ว่าเพิ่นว่าอีกอ่าสี่อาทิตย์ไปกวดอีกเนาะก็รอลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้อง
อืม อืม
<laughs> แต่ยังบ่รู้คือสิบ่มีเนาะเนาะว่าจิ
อ่า
คือสิบ่มีแล้ว
<laughs> เอาบ่บ่เว้าดอกพี่น้องเอ้ยบ่จักเนาะเพราะว่าตอนนี้พังความมานาหมอเพิ่นแต่ก็เห็นทางพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า อ่าอย่าพาวเด้อบ่จิตเด้อเนาะใช้บ่จิตน่ะบ่พาวหาเงินหาคำมาน่ะจัดงานบ่ว่าซั่น ก็ หาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า
โดยถ้าว่ามีน้องก็ ก็เอาเนาะถ้าว่าบ่มีก็
แม่ บ่เป็นหยังหาเงินหาคำ
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เฮาก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแบบคือทาง เอฟ ซี เพิ่นว่ามานั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตและก็ทางน้องมีนาหาได้พากันมาพี่และพี่น้องเอ้ยหาเพื่อนนอกว่าอะไรก็ได้อ่า
คือเก่าเนาะ
แขกคนหรือว่าทางทีมงานหลายพี่น้องเอ้ย
คนหลายเนาะ
แม่น คือมื้อนี้
แต่ว่ารุ่นนี้น่ะเพิ่นจัดงานให้ลูกสาวเพิ่นมาเนาะพี่น้อง
อืม อ่าหลายเนาะหลายหลาย
คักๆคนหลายอยู่
แม่นคืออันนี้เฮาก็บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิอันน่ะ พังเบิ่งพี่น้องตั้งแต่ที่กับบ่ได้อยู่เลิกดอกอ่าพาอันน่ะทางอ่าน้องมีนามานั่งน้ำหมู่น้ำคูอ่าเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิพากันเมื่อเนาะบ่อยู่เลิกดอกพี่น้องเอ้ยอ่าทางง่ายเพิ่นว่าน้องเอ้ยว่าอ่าว่างๆอ่ามีโอกาสมีเวลาก็อ่าพาทางอันน่ะสาวมีนาน้องมีนามานั่งดินน้ำเล็กๆน้อยๆก่อนเด้อว่าซั่น
ทางอ่าทางแม่เสี่ยวกับพ่อเสี่ยวบ่าวตาทางสามีก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้มาเพิ่นว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปบุญ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยมาแต่บุญบ่จักว่า
<laughs> พ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าไปบุญแหละอ่าบ่มีคนเฝ้าเฮือนนั่นน่ะเอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจังใดก็คือว่าไปอ่า Happy Birthday เนาะอ่าไป
โดย
Birthday เนาะอ่านำอ่าลูกของอ้ายเพิ่นอ่าน้องบิวตี้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหลายๆมามาหาเด็กเฮาก็สุดยอดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
หลายเนาะ
อ่าหัวเพียงหัวเลยเนาะป๊า
ลูกสาวว่ามาเนี่ยลูกสาวอันหยังก็ของ
ตู จักอันใดนางเอกมาโฮมกันจักอันใดอันน่ะลูกเต้ามาโฮมกันพี่น้องเอ้ย
บ่ลูกสาวของไอ้จันหั้นนะเอ้ยเป็นตาฮัก
อ่า
เป็นตาแพงว่าซุผู้ซุคนเลยเนาะแม่น
น้องเชอเนาะน้องเชอ อ่าเอาไปซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปอ่าพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องโดยพี่น้องเอ้ยไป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 
มันเฮ็ดอีชังนั่นน่ะติด
ไปโตลูกเลยเสียเนาะเต็มที่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าน้องบิวตี้เนาะเอ้ยปาโตอานนท์จัดเต็มที่เลยเนาะนี่เนาะเออ
เฮาก็เว้าบิวลี่เอาแล้ว
อ่าแม่นแม่นเอาสบายดีสบายดีอ่ะสบายดีคือกันเด้อเนาะพุ่นถือว่ากล้องไผกล้องลาวพี่น้องไอ้พุ่นเนาะอ่า
หลายมุมหลายมุม
จักผู้ใดสิสบายดีผู้ใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยทางอาจารย์เฮาเอ้าอาจารย์สบายดีสบายดี
โดย
มาแต่เฮิงได้นี่
บ่เฮิงปานใด
บ่เฮิงปานใด
แม่นประมาณสิบกว่านาทีแหละประมาณนี้
ประมาณสิบกว่านาทีเนาะ
โดย
เอ่ออันนี้บ่นี่เตรียมมาแม่นบ่
แม่นเตรียมให้ลูกสาวนี่แหละนี่โดย
เอ อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เป่าเค้กบ่ฮู้ว่าเนาะเค้กแต่ละเค้กเพิ่นเป่าไหวบ่เจ้าเนาะ
หลายเค้กอีนี่เนาะ แต่ก็เบิดเลยล่ะมาหาเด็กหลายแฮะเบิ่งนี่
แม่นเด็กน้อยเพิ่นก็หลายสมควรอยู่เนาะ
<laughs> มากับไผนี่นางเอกหรือว่าลูกมามาคนเดียวบ่
มาคนเดียว แม่นมาคนเดียวลูกสาวนอนแหละเลย
เออ นอนดิ
บ่ให้มานำ
เนาะแม่นแม่น
สายเดียวเลยมื้อนี้
เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละเนาะพุ่นพุ่นฮอดพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะเอ่อตัวโฮมกันไหมบ่แซน
ไปโฮมบ่บ่
โฮมกันเอามื้อนี้เฮาก็เบิ่งเบิ่งก่อนมื้อนี้ก็อ่าเป็นจังไดก็ได้อืมเอา <laughs> ไปพุ่นแล้วเนาะเฮาก็ได้ไปโฮมนำกันพุ่นแล้วไปเออไปเอาพี่น้องเอ้ยฮะ
ว่าเฮาบ่มีเพลงเลยเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่าอืม ปาโต ลายดีนี่เนาะ
พอพอค่อย
เป้าได้สีแปลกกว่าหมู่
ค่อยเห็นแล้วมื้อนี้น่ะ
เอาจะบ่คือหมู่เด้เนาะ
กินแต่เค้ก
ครีม
เออ สีช็อกโกแลตพุ่นติเออจัง
กินหลายๆรสชาติเนาะ
หลายรสชาติดี คือหมู่ เออ ปา ไปซะหน่อย ไปหาหมู่ก่อน
คนหน่อยเฮานั่งอยู่พุ่นบ่
เออเจ้าหน่อยหาพ่อหาแม่หน่อยเนาะ
หาพ่อหาแม่ได้จังหน่อยหา
ใช้ใช้จะพ่อเฮ็ดน่ะป้าก่อนมาถ่ายรูปใส่ห้อยก่อน
เออ
ยืน
อ่า
เบาหวานขึ้นตาก่อนเลยนี่ หอมหอมได้อาจารย์ได้
อ่าเอาเอาเอา คนพี่น้อง ใช่ล่ะพี่ทางนี้เนาะ
มีแต่สาวๆนะ
บอกมาพี่
เนาะ มีแต่สาวบัดเพลงน้อย
หนุ่มๆจะบ่กล้าเข้ามาวะ
ให้หนุ่มๆนะ
หนุ่มๆบ่กล้าเข้ามาเลย
คุณเนาะ
หนุ่มมีลำคน
เออน้ำคนเนาะ อืม
เออประตูนประตูนเบื้องหลังไอ้ค่อยนี่
เนาะ
มา เบื้องหลังไอ้ค่อยนี่
อาถ่ายรูปแน่
เอาแล้วแหละย้อนไปหน่อย ยังมายังมา อ่า ย้อนถอยออกไปหน่อยนึงอะนะเออให้มันเห็น
แช่แช่อยู่ทางนี้
ให้มันเห็นเบื้องหลังอะนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวมากล้องเด้อเดี๋ยวมากล้องเด้อ
หนึ่
โดยโดย
งสอง สาม
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ทางมาแสนพร้อมบ่เนอะโอ้ยหลายคลิกแค่นี้เนาะหนึ่งสอง
ทางไหนดีเนาะกล้องกับบ่ทั่วบ่ถึงกัน
เพราะพวกพอเห็นแต่ภาพเสียงโทรศัพท์หลายนี่คอนเสิร์ตเลย
มา บ่แจ้งใช่บ่
เด้อเด้อเด้อ
เปิดแฟลชเลย
ส่งไฟให้ดิ
แม่น
อ่า
อ่ะเดี๋ยวแนมเบิ่งกล้องหน่อยเด้อ
รู้สึก
อ้าว
รู้สึกว่า
หลาย
เห็นแม่มัน
รู้สึกว่าเจ้าของเป็นกล้องห้วยไร่มียังวะ
เออ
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 อ่าไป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 บัดนี้ไป เอาวางวะ ธรรมดาเป็นกล้องกล้องมันยามัน
จุดเทียนจุดเทียน จุดเทียนเนาะเป่าอยู่นี่เลยว่า
บนแล้วผู้แม่นบ่
โอเค
เพิ่นเพิ่นอุตส่าห์จัดสถานที่อยู่พี่เป่าอยู่พี่บ่
เอ็ดเป่าอยู่นี้ หาแม่นบ่เอ้ยหาแม่นบ่
ตั้งแล้วก็ถือ
เออ
อ๋อโดยโดย
บ่
จักจักอัน
เค้กเค้กกับปานหลาย
ผ่านไข่เค็งสู่อะไรวะ
ตายไปกินอะไร เนาะเอาแช่ตู้เย็นด้วยนะเฮ้ยไปกินหลายมื้อ อ้าวเป่าให้ลานเป่ากว่ารอเชตู้เย็นกัน
ว่าแต่อยากแช่ดิ
หลายเนี่ยเนาะ โคตรไอ้นี่
อยากแช่ได้ไหม
ขนาดประมาณคุณตา วันตาย
เจ้าหญิงเนาะน่ะเนาะ
หูได้ทางไปบ่
เม็กซิโกหมดแล้วหนัก
ประมาณขึ้นลานประมาณความดัน เว้ย นะพี่น้องไอ้สามปีกับสามดอกพอ
เออ
สามดอกพอเนาะ โอเค เอาได้ได้ดอกสามปีเต็ม
อะไร
ฮะ
เพิ่มไหมเล่าอ่ะ
เอาโทรศัพท์เพิ่นมีแต่โทรศัพท์ยี่ห้อดีๆเด้เนาะ แตกต่างกันกับโทรศัพท์เฮาเด้
ต้นฉบับ
เออ
จุดบ่ จุดเลย จุดเลยจุดเลย
อืม
สูตรมันไว้ไว้ได้ดิ เบิดก่อนนี่เนาะ ก็จูดน้ำลังเลย
อ่า
จะจูดก่อนนะคุ้งเค้กได้บ่
จุดแรกพี่น้องเอ้ยคุณเนาะ
เออเอาโอ้ย ไปแล้วผมแขนนะ
แปดแปดแปดอัน
เฮ้ย
แปดอัน
เจอเลย ไม่โอนยังแค้นฝังใจขี่รถขี่ปุ่นใช่แล้วนะ
เปิดเพลง
เป็นหุ่งนะไม่โอนได้ให้เจ้านะ
แม่นอยู่ข่อยเฮ็ดใช้แล้วได้กี่ดิ
เออ อยู่
อันจนมาหอดเทือนพี่กาจนหายใจบ่
แล้วโทรหาข่อยอยู่เราจะเอาข่อยไปแก้แค้น
ว่าดีว่าเอาเพิ่นก้อนว่ะ
เผ็ดปูดเลยแบบ โหดโหด
เว้ย
ขอให้อะไร
ขี่รถควันกี่ฝุ่นใส่กันพี่น้องเอ้ย
โมแม่นเลยเจ้าว้าวชื่อได้เบรกประทันน่ะแบบตอนแรกน่ะคือว่านั่นน่ะพอเห็นเขาแล้วปื้แบบหักอะไร
จงใจนะนะแบบกันนะ
คิดว่าผู้อื่นได้ตะกี้นะ
เพิ่มไม่รู้ว่า
พอหูว่าไล่โทรหา
เจ็ดเดือน
เออ
ไอ้นี่หุ่มซื้ออยู่เนี่ยไปแล้วบอก ก่อนสอง
ไอ้ที่ถั่วแกก็
แปดแปดก่อน
เอาไม่เฮ้ย
โอมอปัตชาเยนะบ่
โมเมนต์อะไร
อปัตติสีเถนะ
โมเมนต์โมเมนต์ อย่าไปลอกเด้อวันนี้เด้อ อย่าไปลอกให้ลูกให้หลานเด้อวันนี้เด้อ
แม่เจ้า
เล่มาเลยเล่
เอาเลย
จะได้เพิ่นจับไปนั่นสิหรอก
แต่ความเกิดต้องยืนลังร้อยพุ่น
โอ้ย
เอาเค้กไปพุ่น
เทียนสิคิดบ่ล่ะ
หันได้บ่ คุณนะว่า
หน่อยเอามาแล้วบ่
อ๋อจับเด้อจับเด้อ โอ้ยทางนี้ก็ได้ อ่านุ่นนุ่น Happy birthday.
ปิดได้บ่ได้
ปิดไฟนะ
เป่าเป่าเป่า มันเชื่อมกันป่ะ เป่าเป่าเป่าให้เบิดเป่าให้เบิด
โอ้
เป่าเป่า
โอ้โอ้
ลงหมดแล้วเป่าลงเป่าแห้งลงหมดแล้ว เชื่อแล้วแต่แล้วแต่ เชื่อเชื่อเชื่อ
เป่าเป็นยัง
เชื่อเป่าป่ะ เชื่อไปกันเป่า
คนนั้นจะเป่า
หนึ่ง
เป่าน้ำกันเป่าน้ำกัน
เป่าน้ำกันเป่าน้ำกัน
เฮ้ย
ครับน้องเชื่อ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เชื่อเป่า
เออ
ถ่ายเลยว่าเจ็ด
ได้ได้ได้
ขอบใจหลายเด้อขอบใจลูกขอบใจหลายเด้อ
เออ
อ่า
นอนได้บ่นี่เจ้า หน้าที่นะพ่อ
เออ
ยังยัง จับเค้กเจ้าลูกจับเค้กค่ะลูกลูก
เพิ่นทางนั้นก็ได้เนาะ อืม อืม โอ้ทางนั้นยั่วกันยั่วทางนั้นเนาะ ได้หนึ่งสอง สามโอเค อืม อ่าเจ้า คุณพี่น้องเลย เนาะ อืม
มาถ่ายกันไม่อ้วนนะ นั่งลงนั่งลง
อืม
นั่งจะมีเลยลูกนั่งจะมี
อืม
ใช่น่ะใช่น่ะ
อืม
ยังบัดนี้ นั่งนั่ง
ฮะ
ไม่อ้วนนี่
เด้อหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อืม
โอเค
อ่าเด้อบรรยากาศพี่น้องเลย
มาถ่ายถ่ายถ่าย
เด้ออ่าบรรยากาศเนาะ โอ้บัวแตกบัวแตกบัวแตก เออโอ้ โอ้ทางไหนทางนั้นก็ได้ อืม อืม
เดี๋ยวค่อยส่งให้ดังนั้น
อืม มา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  มาถ่ายน้ำเลยเด้อเด้อ อืมหนึ่งสอง
เอาผูกคอต่อแขนบัดนี้
อ่า มา ให้เฮา เออเอาผูกรถผูกรถอืม อ่า ฮะอ่าผูกเลยผูกเลยอืม อืม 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 คุณใช่เลยทางหน้าคุณเนาะคุณคุณ อ่าตัว
ใช่ เอาสีแดงคะแนนไหนนั่งนะ
โอ้พากันติดตามติดตามนี่เลย เออ เออ เอานั่นแหละพี่น้องเลยคือสีในนี่เนาะ ใช้เฮา เออไป เดี๋ยวเดี๋ยว อืม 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 ได้ป่ะ อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งผูกแขนผูกแขนให้เจ้าภาพก่อน
แขนครับ
อืม อืม เออ โดยโดย
ผูกแขนก็ดีใจว่า
โดย
เดี๋ยวลูกนายกับเปียนายกับเปีย
เออ เออ เออ
โอเคมันพูดได้แล้วจัง
สาธุด้าธุจ้าเออ อ่าโอเคพี่น้องเลย ไป เนาะ ไปนั่งบอนได้บัดนี้ได้อ่าโอ้ยมีแต่มือกล้องเนาะ โดย มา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 นั่งหาก่อน อ่าตัว คนหลาย <laughs> สุดยอดพี่น้องไอ้พุ่นเนาะเออ เฮ้ย
บอกบอกให้เพิ่นเต้น TikTok ด้วยนะ
ฮะ น้องเชอเต้น TikTok ด้วย อ่า เออเคยเห็นอยู่บ่ เอฟ ซี ด้วยนี่ เอฟ ซี เจ้าได้ล่ะ เอฟ ซี เจ้าเด้อ เออ
เพิ่นเต้น TikTok เนาะพี่น้อง
สบายดีป้าดุงดูเออป้าตัว ฮะ ยังก็ยังอยู่ยังเยอะ <laughs> เออเป็นแต่เพลง
เนาะช่วงนี้มันไว้ปีสองปี
เออ กำลังสัตว์เนาะอืม
มีใส่งานแต่น้อย
เออ <laughs> เออแม่นแล้วเนาะเออใหญ่ไว้แล้วก็ใส่เวียกแล้วบาดดิเนาะ คักแล้วมื้อนี้นอนดึกแล้วมื้อนี้เนาะ เออ พ่อหมู่อะไรพูด มี มีแต่สาวๆเบิดเลยใหญ่มานี่
เป็นแก๊งแล้วเนาะ
เออแก๊งผู้สาวเบิดแล้วแถวนี้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะเอาเอาเอา คือสีประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยคุณเนาะฮะนั่งนี่บ่ อืม คุณเนาะนั่งหันแหละ เอาโอเคพี่น้องเอ้ย จังใดก็คือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้อง ก็ ถือว่าแขกคนเนาะหลาย หลายพอสมควรกล้องบ่จิจากมืดได้ล่ะ บ่แจ้งคือกล้องเพิ่น
ปิดนึกว่านั่นน่ะ
เออเอาปิดก็มืดได้เด้อหั่นบ่เห็นหยัง พี่พี่ อ่าบ่จิต้องมาอยู่ทางนี้ เออแจ้งอยู่หน่อยนึงอืม ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเป็นไงบรรยากาศ ดีอยู่เนาะเออ
แต่แบบอยู่แบบข้างนอกมันเย็นดี
เออ เนี่ยพี่น้องเอ้ยก็นั่งก่อนเนาะ เพกน้อยเฮาเฮ้ย สบายดีป้าลุงดู พี่พี่สบายดีป้าลุงดู โอ้ ค่ะ
วันอาทิตย์น่ะมาออกรถเพื่อนป้าเด้อ
เออ
ป้าเอารถ
ข้าไปเฮียนนี่เขาจักกันนะแบบบอกง่ายเด้อเดี๋ยวนี้เนาะ เออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า อ่าเรื่อยๆเนาะ อืมฮ้อนบ่ เออ
อากาศเปลี่ยนแล้ว
เออตัว นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็พุ่นได้มีคุงคุงของขวัญนำเด้ เออ เออสิช่วยดิ <laughs> สิช่วยให้หลานว่าซั่น เออ คุณแน่เนาะ อืม คุณแน่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหลายฮะ เป็นจังไดอืม เอาพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าคือ ต่อไปก็ทางน่ะทีมงานเนาะเพิ่นก็สิแบบย่อเข้าหรือว่าย่อของกินนี่แหละมาให้กับอันน่ะแขกคนเนาะพ่อพี่น้องก็ มื้อนี้ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นก็แขกคนหลายก็บ่ได้ค่อยมีโอกาสได้เอ่อเว้าได้จานำมาอ้ายเพิ่นก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นพากันถ่ายคลิปแล้วก็มีทีมงานหลายๆช่องเนาะพ่อพี่น้องก็เข้าไปถามไถ่กับอ้ายเอื้อยเพิ่น ก็คือเว้าแน่เนาะอ่าเดี๋ยวทางบ่จิตเองก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนนะพี่น้องเอ้ย จังใดก็เอ้าน้องมีนะ อ่าเป็นจังไดมื้อนี้ เว้ากับนาทางอ่ารู้สึกแบบใดทางน้องบิวดี้มื้อนี้ เออ เอ้ออ้าวสุขสันต์วันเกิดเนาะเออใหญ่ไวๆเออ
ใหญ่ไวๆใหญ่สาวไวๆเนาะพี่น้อง
เออ
เรียนเก่ง
อยู่ดีมีสามปีได้เพิ่นว่าเนาะ
ๆโดย
อ่าสามปีพี่น้องเอ้ยจังใดก็อยู่ดีมีแฮงใหญ่ไวๆก็พูดแล้วเดี๋ยวสิได้จบคลิปก่อนเนาะอ่าจังใดก็ Happy Birthday อ่าน้องบิวดี้ เอาสบายดีเด้ออ่าสบายดีสบายดี อ่าโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย อ่า โอเคพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีพี่น้อง